ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อ่า นี่ผมช่างคิวนะครับ จาก NTK_Garage ครับ จะมาบอกว่าผมจะหยุดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกระบะซิ่งไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เนื่องจากอู่ของผมตอนเนี้ย อู่ใน Roblox ผมเนี่ย มีปัญหาเรื่องการ leak รถนะครับ หรือถ้าพูดภาษาคนนอกกลุ่มก็คือการโดนขโมยรถนั่นเองครับ เป็นการขโมยโมเดล ซึ่งถ้าเกิดว่ามีลูกค้าคนใดคนหนึ่งของผมเนี่ยโดนขโมยรถไปหรือรถที่ซื้อจากผมไปเนี่ยถูกนำไปแจกเนี่ย ผมจะต้องทำการ remerge นะครับคือหรือคือการลบโมเดลนั้นทิ้งแล้วอัปโหลดโมเดลใหม่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คนที่เอาโมเดลตัวที่โดนมันหลุดออกไปเนี่ยเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ คือจะได้แค่จูนอะไรพวกนี้ไป ซึ่งอันนั้นผมไม่ได้คิดราคาอยู่แล้ว ผมคิดราคาแค่ตัวโมเดลนะ ทีนี้มันโดนบ่อยมากช่วง สองสาม เดือนมานี้ ช่วง สองถึงสาม เดือนเนี่ยผมโดนเอา Dmax ของผมเนี่ยที่ขายให้คนในกลุ่มไปเนี่ยถูกเอาไปปล่อยบ่อยมาก แล้วผมก็ remerge มาน่าจะได้สามครั้งภายในสามเดือนเนี่ยคือเฉลี่ยเดือนละครั้งเลย ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยเนี่ยผมมาฝึกงานอยู่จังหวัดชลบุรี แล้วผมก็ทำงานด้วยกลับมามันก็เหนื่อยไง มาเจอแบบเนี้ยผมก็เหนื่อยมาก ผมก็เลยให้น้องในกลุ่มนะน้องบอยนะฮะบอยบอยแซดนะเจ้าคนคนตัวตึงนะฮะผมก็ส่งรหัสผมให้น้องเขาไปลบไฟล์ทุกไฟล์ที่เกี่ยวกับ Dmax ออกนะครับ ก็เป็นตัวชิ้นส่วนหลักๆมันนะเออไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะไฟล์มันเยอะจริงสองร้อยเกือบสี่ร้อยกว่าพันกว่าเลยครับ ทั้งไฟล์ทั้งหมดที่ใส่ไว้ในรถคันหนึ่งก็ลบออกนะครับ แล้วก็จะไปทำคอนเทนต์อื่นแล้ว ไม่ทำแล้วกระบะนะครับ จนกว่าพวกขี้หลีกแม่งจะหยุดหลีกรถกูนะว่าผมเหนื่อยมาก Dmax คันนี้ผมใช้คนทั้งหมดสี่คนในการทำนะครับ ผมเป็นคนทำ body น้องบอยเป็นคนทำภายใน แล้วก็เอ่อช่างฟุกนะช่างอีกคนหนึ่งลงลงชื่อเขาช่างปั้นนะฮะทำห้องเครื่องกับช่วงล่างนะครับ คือสี่คนเนี่ยผมแบบผมบอกเลยผมแทบขายวิญญาณให้ซาตานทำมาแล้วคือแบบผมรักงานนี้มาก ผมรักลูกค้าทุกคนที่ซื้อไป ผมพยายามดูแล Dmax คันนี้ให้ดีที่สุดเว้ย แต่ว่ามันมันก็ไม่ไหวจริงๆ ก็เลยจะหยุดทำจะย้ายไปกลับไปทำมอไซค์ก่อนช่วงหนึ่ง ผมทำมอไซค์อยู่ไง โมเดลอะไรพวกนี้ผมทำเองหมด ผมไม่มีการเอาของฟรีของแจกมาแอบอ้าง อย่างมากก็คือถ้าเอามาทำผมจะบอกว่าผมเอาของฟรีมาทำ ผมไม่มีการบอกมาเคลมว่าผมทำเองทุกอย่างนะอะไรฟรีผมบอก อะไรไม่ฟรีผมบอก อะไรทำเองผมบอกหมดนะครับ แต่ตอนนี้เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้วกับกระบะนะฮะ ไม่ไหวแล้วกับเด็กเหี้ยนะครับ